ปรับหน้าใหม่ดูวัยรุ่นขึ้นเป็นกอง คอนโซลใหม่หน้าตาเหมือน เอ็ม จี ห้า ไหมนะ มอเตอร์แรงๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าวิ่งไกลสุด สี่ร้อยสิบสอง กิโลโมเอ้ย กิโลเมตร MG ถือเป็นค่ายรถค่ายหนึ่งนะครับที่เอาจริงเอาจังเรื่องรถไฟฟ้ามากๆนะเป็นเจ้าแรกๆในไทยนะครับที่บุกตลาดด้วย MG ZS EV สีฟ้ารักโลกนะครับตามมาด้วยการเปิดตัว MG EP นะในปี สองพันยี่สิบ นะครับและเปิดตัวรุ่น MG EP Plus ปรับอุปกรณ์นิดหน่อยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปีนี้ครับ สองพันยี่สิบสาม เขาจะบุกตลาดรถไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งอย่างจริงจังนะครับเขาบอกว่าจะเปิดตัว สอง รุ่นด้วยกันและวันนี้ครับเราได้มาพรีวิวหนึ่งในสองรุ่นนั้นนั่นก็คือ MG ES คันนี้นะครับผมคอนเซ็ปต์เขาบอก comfortable เป็นทุกอย่างเพื่อทุก moment moment อะไรบ้างไม่รู้เหมือนกันนะครับผมและมันจะต่างจาก MG EP ยังไงเพราะว่ามันเป็นการปรับโฉมจาก MG EP แต่ยังขายคู่กันอยู่นะเดี๋ยววันนี้ที่สุดจะมาเล่าให้ทุกคนได้ดูกันครับ สำหรับจุดที่แตกต่างกันนะครับระหว่าง MG ES คันนี้กับ MG EP มีอะไรบ้างดีไซน์ด้านหน้าครับลองดูดิแตกต่างจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดขับมาร้อยเมตรเนี่ยเรียกว่ารู้เลยโลโก้ย้ายอยู่ด้านบนนะครับตำแหน่งช่องชาร์จเนี่ยอยู่ไล่เลี่ยเดิมแต่เป็นฝาปิดทึบนะและดีไซน์ด้านล่างเนี่ยมีการเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นคล้ายๆกับ เอ็ม จี สี่ นะและไฟหน้าครับเขาบอกว่าเป็น Light Curtain Design เนี่ยสามารถส่องสว่างเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ธรรมดานะลองมาดูด้านข้างครับเส้นสายเหมือนเดิมทุกอย่างต่างกันที่ ล้อนะครับผมตรงนี้ได้เป็นล้อ two-tone นะลายดูสปอร์ตมากขึ้น สิบเจ็ด นิ้ว เป็นยางของ Maxxis นะครับขนาดของเขาอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ นะครับจริงๆขนาดก็เป็นขนาดเดิมนั่นแหละแต่มีการเปลี่ยนลายใหม่นะด้านข้างก็เหมือนเดิมไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร roof rail ข้างบนนะไว้วางของ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมอะไรเงี้ยก็ยังให้มาอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงคือไฟด้านท้ายนะครับไฟด้านท้ายเนี่ยดีไซน์จะคล้ายๆกับรุ่นพี่ในค่ายอย่าง MG HS นะเขาบอกว่ามี แอล อี ดี มากถึง ห้าสิบแปด ตำแหน่งเพิ่มความสวยงามเพิ่ม detail ตัวรถให้ดูหรูหราดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับคล้ายรถยุโรปมากขึ้นนะและด้านท้ายครับอีกจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง ยังเป็นอัตโนมือเหมือนเดิมแต่ความจุเปลี่ยนไปครับก่อนพับเบาะเนี่ยตามสเปคเมืองนอกบอกจุได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ลิตรเพิ่มขึ้น สิบห้า ลิตรนะเมื่อเทียบกับ MG EP เดิมแต่ถ้าพับเบาะหลังแบบ หกสิบ สี่สิบ ลงไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรลดลง แปดสิบเก้า ลิตรเราคาดว่าเป็นเพราะแบตเตอรี่นะครับที่มีการปรับปรุงปรับจูนใหม่เลยทำให้กินพื้นที่ในห้องโดยสารมากขึ้นนะครับ ส่วนภายในแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเริ่มจากคอนโซลด้านหน้านะมองเผินๆนึกว่า เอ็ม จี ห้า นะครับผมเอ้ยเอาจริงๆเนี่ยต่างประเทศเนี้ยรุ่นนี้เขาเรียกว่า MG ไฟว์ Electric นะเพราะว่าพื้นฐานหลายอย่างเนี่ยมันใช้เหมือน เอ็ม จี ไฟว์ แต่บ้านเราเนี่ยเขาคงไม่อยากจะให้แบบ segment เนี่ยมันใกล้เคียงกันเพราะราคาต่างกันพอสมควรนะครับคอนโซลคล้ายกันเขาเรียกว่าเป็น Double Layer Design นะชั้นบนชั้นล่างเห็นไหมตรงนี้มีที่วางของด้านล่างเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยเฮ้ยให้กระจกตัดแสงมาด้วยอันนี้ดีนะครับและจอเปลี่ยนใหม่แล้วจอกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับตัวนี้ยังรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยมาพร้อมกับลำโพง หก ตำแหน่งนะครับตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์ปรับแบบออโต้นะครับและยังรองรับ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยช่วงนี้แบบฝุ่นเยอะหายใจไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบหมุน ยังให้มาเหมือนเดิมอย่างนี้พวงมาลัยครับก็ให้มาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะเป็นพวงมาลัย อี พี เอส วงเลี้ยว ห้าจุดหกห้า เมตรนะครับก็ใกล้เคียงกับอันเดิมมีความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองประมาณนึงนะครับและตัวเบาะเองเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับเฮ้ยส่วนตัวเนี่ยมันดีไซน์ใช้ได้เลยนะมันมีความนุ่มเนียนทรงมาแบบโอบกระชับหนานุ่มนะครับผมตัวเบาะเองเขาบอกว่าเป็น denim texture design คือมันเป็นหนังสังเคราะห์สลับกับคล้ายๆผ้ายีนแบบนี้เขาบอกว่ามันจะคงทนในการใช้งานนะครับและการตกแต่งเห็นไหมเพิ่มความรักโลกด้วยนี่เลย Energetic Blue Strip นะครับเป็นแถบสีน้ำเงินที่แบบมีพลังนะพร้อมทะยานไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็เบาะครับตรงคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าหกทิศทางคนนั่งยังเป็นอัตโนมืออยู่นะสำหรับด้านหลังนะครับพื้นที่ leg room head room ก็ยังเหมือนเดิมนะคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนั่งขับข้างหน้านะครับและย้ายมานั่งข้างหลังเนี่ยก็ยังสบายๆเท้าเนี่ยสอดเข้าไปใต้เบาะหน้าไม่ได้นะต้องให้คนขับปรับเบาะยกสูงขึ้นสักหน่อยนะครับผมเอ้ยแต่พื้นที่บนหัวเนี่ยเหลือพอสมควรมือจับนะให้มาเนี่ยสามตำแหน่งนะครับเอ้ยแต่เอ้ย เอ้ยมันไม่มี slow life แล้วไฟโอ้โหไฟหลอดไส้อย่างเงี้ยนะเป็นไฟรถตู้น่าจะให้เป็นไฟ แอล อี ดี มาได้แล้วนะครับผมแต่ด้านหลังโดยรวมเนี่ยการตกแต่งใหม่ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะครับกระจกข้างหลังเป็นสีชาด้วยนะให้มาแบบนี้จากโรงงานเลยและข้างหลังเนี่ยไม่มีแอร์หลังนะครับแต่มีช่องชาร์จมาให้ Type A หนึ่ง ช่อง Type C หนึ่ง ช่องนะเออแต่ทรงเบาะดีไซน์แบบมันโอเคเลยพร้อมพนักพิงทางด้านหลังเนี่ยมาให้ถึงสามตำแหน่ง ขุมพลังเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเยอะมากๆเลยสำหรับ MG ES ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าตัวมอเตอร์นะตัวเกียร์ตัวแบตเตอรี่นะครับยกชุดมาจาก MG แซด เอส อี วี รุ่นปรับโฉมเนี่ยมาใส่ในคันนี้เลยนะครับผมอย่างตัวมอเตอร์เนี้ยเป็นตัวมอเตอร์เดี่ยวอยู่ที่ล้อหน้านะครับกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะแรงม้าเพิ่มขึ้น สิบสี่ แรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับก็มีความแรงเนี่ยสะใจแน่นอน top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่เนี้ยเป็นแบบ แอล เอฟ พี นะครับความจุ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวมาพร้อมกับ Liquid Cooling นะครับ System ที่มีการปรับปรุงใหม่จาก MG EP เดิมนะเขาบอกว่าตัว Cooling System เนี้ยเบาลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ประสิทธิภาพเนี้ยระยะทางวิ่งไกลสุดนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เพิ่มขึ้นถึง สามสิบสอง กิโลเมตรเลยนะครับผมสำหรับความเร็วในการชาร์จนะของเจ้าคันนี้นะครับถ้าเป็นแบบ เอ ซี เนี่ยรองรับสูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะสามารถชาร์จแบตเต็มได้เอ้ยเร็วมากเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นแบบ wall charger ที่เขาแถมให้ก็ยังเป็นแบบ หกจุดหก กิโลวัตต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี เนี่ยรองรับสูงสุดถึง แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับชาร์จแบตจากศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลา สี่สิบ นาทีเท่านั้น ORA Good Cat ของผมเนี่ยชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแต่ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้เอ้ยชาร์จเร็วใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเวลาออกต่างจังหวัดไปเที่ยวเนี่ยก็น่าจะสบายขึ้นอีกทั้งยังรองรับครับ บี ทู แอล Vehicle to Load ครับสามารถทำตัวเนี่ยเป็น power bank จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าได้สูงสุด สองพันสองร้อย วัตต์เลยทีเดียว ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามสไตล์ MG ให้มามากกว่า ยี่สิบ ระบบ ที่เด่นๆ ก็จะมีทั้ง Adaptive Cruise Control พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ Lane Keep Assist ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน อี แอล เค แอล ดี ดับเบิลยู เซ็นเซอร์เฉพาะด้านหลัง กล้องรอบคันแบบสามมิติที่คมชัดสุดๆ และถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งรอบคัน ที่ขาดไม่ได้คือระบบ iSmart สุดอัจฉริยะ ที่ทำงานคู่กับแอปพลิเคชันควบคุมรถผ่านมือถือ พร้อมเป็นกุญแจดิจิตอลและสั่งการชาร์จสถานี MG Supercharger กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แห่งทั่วประเทศ ตัวรถมีให้เลือก ห้า สี ทั้งสีขาวดำเทาแดงและสีเงินเหมือนคันที่เราพรีวิว โดยรวมแล้ว MG ES คือรถไฟฟ้า MG EP ที่เพิ่มออปชันและความทันสมัย แต่ยังใช้พื้นฐานเดิมร่วมกับรถน้ำมันในค่าย แบตตัวรถห้อยลงมาเหมือนเดิม ยังไม่ได้ใช้แพลตฟอร์มรถไฟฟ้าแท้ๆ อย่าง Nebula Electric เหมือนที่อยู่ใน เอ็ม จี สี่ แต่ก็มีข้อดีตรงที่แบตสามารถเปลี่ยนทีละโมดูลได้ไม่ต้องเปลี่ยนยกแพ็ค น่าเสียดายที่ช่วงล่างหลังยังเป็นคันแข็ง เข็มขัดนิรภัยคนขับก็ยังปรับระดับไม่ได้ ไฟเลี้ยวหน้ารถก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่ อัปเกรดทั้งทีก็น่าจะให้ครบๆมาเลย ใครสนใจทาง MG เขาเปิดให้จอง Pre-Booking วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มีนาคมนี้ จอง หมื่น ได้ลดเพิ่มอีก หมื่น ก่อนเปิดราคา ยี่สิบ มีนาคม ได้ยินว่าล็อตแรกพร้อมส่งมอบเดือนเมษายน มีรถเข้ามาหลักร้อยคันนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนมาพรีวิว MG ES นะครับที่จะเป็นตัวเนี่ยสานต่อจาก MG EP แต่เขาบอกว่าเขาจะยังขายคู่กันอยู่นะทั้ง EP กับ ES ตัวนี้ด้วย เพราะตัวนี้ครับแน่นอนตั้งชื่อรุ่นใหม่ราคาจะไม่เหมือนเดิมนะครับพวกเราคาดว่าราคาจะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า แสนบาทแพงขึ้นกว่าเดิมหลักหมื่นบาทแน่นอนนะครับผมสำหรับราคาอย่างเป็นทางการรอลุ้นกันในช่วงงานมอเตอร์โชว์นะครับและอย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายนะไปขี่สกูตเตอร์แล้วขี่ยังไงนะขี่ไม่เป็นนะ